สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับผม วันนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ วันนี้บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินแกงปลาข่อพี่น้อง แกงปลาค้อใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักชีผักบั่วผักอีตู่หอมพี่น้อง แกงปลาค้อหรือว่าแกงปลาช่อนพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆเลยก็ครับผมมาแซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้อง แจ่วปลาร้ามาจ้ำนำพี่น้องมาโอ้ย เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านนาเราพี่น้องแซ่บๆเลย แกงปลาค้อปลาค้อบ้านพี่น้อง ได้มาแต่บ้าน มาแกงใส่ผักชีชีลาวหอมพี่น้องนี่ อื้อหือ อืม แกงปลาค้อพี่น้อง แซ่บๆ อืม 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 มาแซ่บๆบ่าวบ้านนาครับ อืม หอมพี่น้อง หอมผักชีผักบั่วผักอีตู่ อื้อหือ ใส่กับข้าวร้อนๆโอ้ย อืม จับมันคำเข้าบีเลย กับข้าวแบบบ้านๆพี่น้อง แซ่บๆเลย อืม อืม ผักชีผักอีตู่ อืม อืม ข้าวก็อยากติดมือหน่อยพี่น้อง แซ่บๆอืม แจ่วใส่ถ้วยน้อยบัดนี้ อืม ป่นเนาะยุบบ่เลย ใส่หน่อไม้ส้มบ่หลายปานใดพี่น้อง ผักหลายกว่าซ้ำ แกงกินผัก อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บๆแบบอีสานบ้านนาเลยพี่น้อง แกงปลาค้อใส่หน่อไม้ส้ม ตำเครื่องใส่หอมๆ พริกแห้งพริกสดแหน่ ข่าตะไคร้ หอมแดงนำพี่น้อง หอมแดงก็โขลกแบบหยาบๆพี่น้องบ่ต้อง บ่ตำแหลก หอม ใส่ต้นหอมนำ ได้ ดอกหอมมาใส่นำพี่น้อง ใส่ทั้งต้นหอมทั้งดอกหอม แซ่บๆใส่ผักหลายๆ อืม กินร้อนๆพี่น้องแซ่บคัก ปลาค้อบ้านเรา ปลาค้อนาพี่น้อง อืม ขาดบ่ได้ก็คือผักชี ผักชีผักอีตู่พี่น้อง เขาอยากติดมือจักหน่อยพี่น้องเอ้ย อืม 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 ยุบเอาดอกถ้วยแจ่วมันน้อย หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มเจ้าของพี่น้อง ส้มมันตะบาน แซ่บๆ หน่อไม้ส้มใหม่ๆงามๆครับ โอ้ยแกงปลา แกงปลาค้อพี่น้อง แกงกินแบบบ้านๆเฮามันแซ่บครับ อืม อืม ขออนุญาตมือลุยนะพี่น้อง สอนแหน่มือนำเนาะครับเนาะ อืม แจ่วนี่แบบจุกเลยพี่น้อง โดนกินเทื่อแซ่บพี่น้อง แกงปลาค้อใส่หน่อไม้ส้ม อืม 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 เขาอยากติดมือมันปั่นดีดอก ลงจุบแจ่วเลย อืม อืม แกมพี่น้อง แกมขาวจนพูน แซ่บคักนะแกม จูบหัวเลยครับ แกงปลาค้ออืมหางมัน อืม ผักพี่น้องพี่มากองอีเลยพี่ อืม อืม แซ่บมันพี่น้องปลาค่อใหญ่ แกง ใส่น้ำใส่ผักแซ่บ อืม แซ่บๆพี่น้อง เมนูแกงปลาค่อพี่น้องปลาค่อใส่โลพี่น้องกำลังพอดีแกง แกงใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักบั่วผักชีผักอีตู่พี่น้องหอมๆแซ่บๆกับแจ่วปลาร้าพี่น้องมาฝากพี่ตอนน้องครับผม เอา ก่อนจากลาก็คือเก่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ให้นำมาเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านนาครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้นำหลายๆครับผมอาจสิมือกินบ่สุภาพนำพี่น้อง ใส่ช้อนนำใส่มือนำเนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษไว้หลายๆครับผม เอาไว้พบพ้อคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ